เครื่องทำมาหากินกัน ใส่ไว้แต่วันอาทิตย์นี่ มื้อนี้เลิกงานมาไว เลยมา จัดเพิ่นอีกกันจักดอก โอ้ยโยกของกับของคักโอ้ย หัวเอ้ยนอนปลดใจกูไป เอาขี้เหงื่อออกจาก ตะข่ายก่อนครับ สิบ้านเฮาฮ้องว่ามองมอง มองบ่มีลูก เขาฮ้องมองหยัง
ข่มขืนนักท่องเที่ยวแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้คุณปูอัดมีท่าทีค่อนข้างนิ่ง
ได้ปลาหลายโลเด้นี่
คลิปออกมานะคะเป็นคลิปขณะที่คุณปูอัด
หากินได้หลายแล้วแต่ปลดนี่แล้วเป็นชั่วโมงเลยสิแล้ว
เป็นภาพลักษณะที่คุณปูอัดร้องไห้นะคะ ปรึกษาเรื่องคดีความกับทนายเดชาแล้วก็ให้สัมภาษณ์
บ่ได้จีบ
บางส่วน
บ่ได้จีกแม่งโลด
พูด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 จบก่อนหน้าที่จะพูด